นี่เรากำลังจะล้างศาลากันนะคะ ล้างพอล้างศาลาเสร็จแล้วก็จะได้ทำความสะอาดจงจุดอื่นๆต่อไปนะคะ คุณลุงไม่ต้องเปิด เดี๋ยวเราล้างศาลาให้โล่งไม่ต้องเปิด นัดอัดคลิปอยู่ ไปเปิดมาเมื่อไหร่ วันนี้ก็มี มีสนิมเกาะเยอะเหมือนกันนะคะ เนี่ย ต้องทำความสะอาดให้ได้หลายเปอร์เซ็นต์ที่สุด เอ่อ ถ้าที่จะทำได้นะ แต่มันคงไม่หมดนะคะ เพราะว่ามัน มันใช้เวลาเยอะเหมือนกัน มันจะต้องค่อยๆ เอ่อ แซะ สนิมที่เกาะนะคะ แล้วก็มีเศษ เศษ เอ่อ สีนะคะ เนี่ย เศษสีต่างๆก็ ก็หยดเยอะเหมือนกันนะคะ ต้องใช้เวลา ต้องใช้เวลาเยอะเหมือนกัน กว่าที่จะทำเสร็จได้นะคะ ก็เลยเอาเท่าที่ทำได้ก่อน เพราะว่ายังมีจุดอื่นๆที่เราจะต้องไปทำความสะอาดอีกเยอะเลย แล้วก็ยัง วันนี้เป็นวันหยุด แต่ว่าก็ยังต้องออกไปทำภาระธุระเยอะอยู่นะคะ
อ่าใช่ใช่
ล้างเลย ล้าง ล้างโต๊ะลงมาให้ก่อน ล้างโต๊ะแล้วก็เอาโต๊ะออกก่อน บนโต๊ะถูเสร็จ ไอ้แซะเสร็จแล้ว แซะไอ้เศษอะไรออกหมดแล้ว แต่ว่า ก็ล้างความสะอาดลงมา มันมีสนิม เราเอา เราเอาไอ้โต๊ะที่มันเป็นขาเหล็กเนาะมาวาง เอาโต๊ะที่เป็นขาเหล็กมาวาง มันก็เลยมีสนิมเกาะอยู่เยอะ คราวนี้ก็ต้องไม่เอามาวางเนาะ เพราะว่ามันมี ถ้าโดนน้ำแล้วก็สนิมมันก็จะกินแบบนี้เลย
อันนี้เอาออกบอกกัน
ค่ะ เอาไปตากไว้ข้างนอก ก่อน เดี๋ยวศาลาแห้งค่อยเอากลับเข้ามาใช้งาน ตอนนี้เราจะต้องล้างศาลาแล้วก็ทิ้งไว้ให้แห้งก่อน ล้างพื้นก่อน มันเยอะเหมือนกันถ้า มีอยู่แล้วก็มีเศษ อะไรเหนียวๆด้วยอาหารที่เคยทำ ตกค้างเอาไว้ เนี่ยอย่างนี้มันไม่ออกถ้าเราไม่ใช่ไม่ใช้ไอ อันนี้แซะมาทำ ติดอยู่เยอะเหมือนกัน ทีนี้ดิฉันจะเป็นคนฉีดน้ำให้คุณลุงถูค่ะ ดิฉัน ถูไม่ไหวแล้ว ปวดแขนแล้ว อันนี้สีก็ยังเหลือเยอะ สีสีน้ำมันก็ต้องใช้เหล็กแซะ สีน้ำก็ต้องใช้ ฝอยขัดหม้อขัด ถึงแม้ว่ามันจะออกแต่มันก็ต้องใช้เวลานาน เหมือนกันนะคะถ้าเราทำออกตั้งแต่แรกๆที่มันหยดนะมันก็จะทำง่ายนะคะ อันนี้คือช่างต้องทำ โอ้ผสมสี กระเบื้องสีชมพู ผสมสีเหลืองสีฟ้าด้วยสีน้ำตาลด้วย สีชมพูด้วย อ่ะคุณลุงอย่าเพิ่งฉีดใส่ดิฉัน น้ำยาลง เอาน้ำยาลงแล้วก็ถูเลยคันนี้ ใส่แปรงเลยเหมือน แล้วก็ไล่น้ำออกไปพร้อมกันเลย
ปืนนี่นะ
อ้าวยังไม่ได้เตรียมมาบอกไม่ไม่ไม่ใช้อันนี้เลย
นี่ทูก็ได้ได้เนี่ยมันเป็นคมเนี่ยถือกันนี่ไล่มาได้เนี่ย
เอาออกไปไว้ข้างนอกก่อนคุณลุงก็นึกว่าเอามาแล้วก็ต้องไปเอามาสิ
มันเห็นมันต้องถู ปูน ถูปูน
ที่มันเป็นไหนพลาสติกอ่ะ
บุพติแล้วผ่าหันมาเลย
กระท่อมชมจันทร์ สวรรค์ของคนอาศัย ผู้คนสุขใจ อยู่ในกระท่ แห่งฝัน เดี๋ยวเอายาใส่เข้าไป เอาน้ำยาใส่ด้วย ถ้าบอกเอาแป้งมาถูมันก็ออกเลย
อืมมันนั่นเนาะมันถูมันบ่เกี่ยวกับนั่นมันสะอาดอยู่เพียงแต่พวกที่มันเป็น สี นั่นเท่านั้น บ่ได้ มีปัญหาที่ตัวทั้งเทิง
เอาน้ำยามาถูใส่กัน ทำไมถ้างั้นทำไมไม่เอาน้ำยาถูทีเนี่ยสุดท้ายเลย
เออน้ำยานี่ก็ได้ครับก็บ่ได้ถูพื้น
เอามาเลย เอามาหยดใส่กัน ถูถูถูแล้วจังล่างไล่เยอะล่างออกไปน้ำก้น ตอนนี้กำลังจะล้างศาลาแล้วจ้า
อืม ล้างตุ่มนี่ก่อน ล้างตัวตรงนี้ก่อน
ข้างล่าง
ล้างเป็นทีหลัง
อันนี้เปียกอยู่ใช่ไหม อันนี้เปียก ไอ้นั่นของที่ฉันที่ใส่เมื่อกี้นี่เหล็กแล้วก็ไอ้ฝอยขัดหม้อที่วางอยู่ที่นี่ คุณลุง ฉันเอาว่างจุดใดเมื่อกี้นี่ เดี๋ยวนี้ของฉันออกบ่
อืม
เอ้า
จากหมออยู่ไส มันตัวไปใส่
นี่นี่มาถูจากพี่ลงไปเลยค่ะ จะได้ไล่ ถูให้หมดเลยจะได้ไล่น้ำทีเดียว เอาละแค่นี้ก็พอละ เอ่อเมื่อสักครู่นี้
เบิ่งแน่นั่น
เหล็กที่แซะไอ้อะไรของดิฉันน่ะนะ
อยู่ในอันขาวๆนี่
เอาไหน
อยู่ไส ตัวตั้งอยู่หั่นตัว
ไม่ดิฉันยังไม่ได้เอามาเก็บมันยังอยู่ที่ทำงานอยู่เลย คุณลุงหนาสิหยิบขึ้นจากพื้นแถวๆใดที่ดิฉันให้อยู่เมื่อกี้ นั่นแหละต้องมาถามหาว่าเอาไว้ใช้
บ่เห็น
ดิฉันยังวางอยู่ยังทำงานอยู่เมื่อสักครู่นี้ ต้องมีคนหยิบออกสิ ไม่หยิบไปไหนเนี่ย